รีวิวตู้แช่แข็งทรงยืน Sanden สอง ประตู ที่มาพร้อมกับช่องทำความเย็น สอง ระบบในตู้เดียว เหมาะสำหรับธุรกิจร้านอาหารที่มีพื้นที่จำกัด ตู้มีขนาดกระทัดรัด แต่สามารถบรรจุของได้ค่อนข้างเยอะ มีจอแสดงค่าอุณหภูมิและปุ่มเปิดปิดการใช้งาน อีกทั้งตู้แช่ยังทำความเย็นได้อย่างรวดเร็ว ตู้ด้านบนเป็นส่วนของช่องแช่เย็น ซึ่งวัสดุภายในเขาใช้เป็นแบบ Food Grade ด้วยนะ ซึ่งสามารถสัมผัสกับอาหารได้ โดยที่ไม่ทำให้เกิดสนิม และเขายังมีตะแกรงมาให้ถึง สอง ชั้น นอกจากนี้ชั้นก็ยังสามารถปรับระดับได้ตามการใช้งานอีกด้วย และนอกจากนี้เขาก็ยังมีพัดลมดูดอากาศ และช่องกระจายความเย็นเพื่อให้อุณหภูมิเย็นทั่วถึง และเขายังติดตั้งไฟ แอล อี ดี ช่วยในการส่องสว่างให้เห็นมากยิ่งขึ้น ส่วนช่องด้านล่างเหมาะสำหรับแช่แข็ง ด้านในมีพื้นที่กว้าง และมีตะแกรงให้สองชั้น สามารถปรับระดับชั้นให้เป็นช่องเดียวได้ มีช่องกระจายความเย็นด้านหลัง และพัดลมดูดอากาศเหมือนกัน ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก มีขั้นตอนการปรับอุณหภูมิติดมาให้ด้วย และที่สำคัญเรายังติดตั้งล้อเลื่อนพร้อมตัวล็อกให้พร้อมใช้งาน เพื่อให้สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปี พร้อมจัดส่งฟรีกรุงเทพที่ร้านเมเปิลช็อปเท่านั้น